ชอบกับไม่ชอบละเอียดละเอียด เพราะว่ากิเลสมันมีสามสามขั้นตอนกิเลสละเอียดกิเลสกลางกิเลสหยาบ นะฮะกิเลสหยาบเนี่ยคนรักษาศีลก็ก็รักษาได้ก็ไม่ไม่เกิดแล้วก็ไม่ทะเลาะไม่ด่าใครใช่ไหมนี่กิเลสหยาบคนมีศีลเขาก็ไม่ทำแล้วไม่ลักไม่ขโมย นี่กิเลสหยาบนะกิเลสกลางเนี่ยคือนิวรณ์ กิเลสกลางนิวรณ์แต่สติปัฏฐานนี่ไม่ไม่ไม่เลือกนิวรณ์หรอกเพราะนิวรณ์ก็ก็เป็นธรรมะ
ครับผม
อ่าไม่เลือกนะฮะไอ้ฟุ้งเนี่ยฟุ้งฟุ้งง่วงง่วงอะไรแต่อะไรพวกเนี้ยเรียกว่านิวรณ์ มันเป็นธรรมะเหมือนกันถ้าสติปัฏฐานนี่ไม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 ่รังเกียจไม่เหมือนสมาธิ แต่นี้กิเลสละเอียดก็คืออนุสัย อนุสัยกิเลสเพราะงั้นวิปัสสนานี่ละกิเลสอย่างละเอียด นะคะอันนี้เรียนไอ้เรื่องกิเลสให้สามขั้นคุณไปเรียนกับอาจารย์ที่วัดสิจะดีนะคุณไปเรียนอย่างนั้นเราจะได้รู้จักชื่อ
ครับผม ครับ
ตัวตัวของกิเลสมันอยู่ที่ใจเราแต่ในตำราน่ะท่านสอนให้รู้ชื่อ
ครับผม
ค่ะแล้วเราก็จะได้เออไอ้เวลาจิตใจเราเกิดขึ้นมาแบบนี้มันคือชื่อนี้เราก็จะรู้ได้
ครับผม
นะฮะ
ครับ
เวลาโกรธเกิดขึ้นเราดูอ๋ออันนี้มันคือโทสะ เวลาอยากได้อะไรขึ้นมาจะได้รู้อ๋ออันนี้มันคือโลภะ เนี่ยเราก็มาศึกษาที่ตัวเราได้อันนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียนให้คุณทราบตรงนี้ไว้ว่ากิเลสมันมีหลายขั้นตอน
ครับ
เสร็จแล้วกิเลสแบบนี้เป็นกิเลสที่ละเอียด ที่ที่เรียนมาให้ทราบนี้ก็เพื่อคุณจะได้รู้ว่าเอ๊ะทำไมไอ้นั่งนอนยืนเดินกิเลสมันจะเกิดได้ยังไง คุณสงสัยไหม
สงสัยครับ
สงสัยนั่งกิเลสเกิดได้ยังไง ใช่ไหม นั่งนอนยืนเดินกิเลสเกิดได้ยังไง <coughs> มันเกิดได้เพราะว่า เราอยากนั่ง อยากนั่ง หรือเวลาเมื่อยเราก็ไม่ชอบเมื่อยมีไหมเคยไหม
ครับ เคยครับ
ไม่ชอบเมื่อยนะค่ะแล้วเวลาเปลี่ยนไปแล้วสบายชอบไหม
ครับ
ชอบใช่ไหมฮะอย่างเงี้ยเราทำอะไรเมื่อยเมื่อยเหนื่อยเหนื่อยเราไปนอนนอนก็สบายเราก็ชอบใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับผม
อ่าชอบอะไรสบายเนี่ยเพราะงั้นกิเลสมันเกิดอยู่ที่อิริยาบถใหญ่ๆ หรืออิริยาบถย่อยก็เกิดได้ ก็มีได้ด้วยเหมือนกันเพราะงั้นเราจึงต้องกำหนดรู้ว่าอันนี้เป็นรูป เป็นรูปหรือว่าเป็นนาม ไอ้ตัวรู้ว่าเป็นนามไอ้ตัวนั่งนอนยืนเดินนี่เป็นรูปเช่นเรากำลังนั่งนี่ก็รู้ว่าเป็นรูปนั่ง นะคะ กำลังนอนนี่ก็รู้ว่าเป็นรูปนอนกำลังเดินกำลังยืนนี่ก็เดินก็รู้สึกในอาการที่เก้ารู้ว่าเป็นรูปเดิน
ครับผม
นะคะแต่จำเป็นเราค่อยนั่งจำเป็นเราค่อยนอนจำเป็นเราค่อยยืนค่อยเดิน อย่างนี้นะฮะเข้าใจนะฮะ
ครับครับผม
ค่ะเข้าใจจำเป็นนะคือจำเป็นอย่างไร
ครับ
มันเมื่อย ใช่ไหมฮะ
ครับผม
อันเมื่อยเราค่อยใส่ใจไว้นะฮะเวลาเมื่อยเราก็ได้มีสติในการเปลี่ยน นะคะมีสติเวลาเปลี่ยนถ้ายังไม่จำเป็นเราก็ยังไม่เปลี่ยนยังไม่พลิกยังไม่กลับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ค่ะแล้วคุณมีอะไรสงสัยไหม
ครับผมมีอยู่ก็
เช่น
อยากเรียนถามท่านนิดเดียวครับ
ค่ะ
การกำหนดรูปกำกำหนดที่รูปหรือที่นามก็ได้สุดแต่สภาวะอันใดปรากฏชัดเจนในขณะนั้นยกตัวอย่างให้หน่อยครับ
อืม ค่ะ อ๋อก็ก็ก็เช่นอย่างรูปนั่งกำลังชัดเจนไหม
ชัดเจน
กำลังนั่งอยู่
ครับ
แล้วก็กำหนดรู้รูปนั่ง
ครับ
คำว่ากำหนดหมายถึงใส่ใจรูปนั่ง ใส่ใจท่าที่นั่งรู้ว่าเป็นรูปนั่ง
ครับผม
ยังไม่กระจ่าง
และ สุดแต่ภาวะอันใดปรากฏชัดเจนในขณะนั้น
ค่ะก็กำลังนั่งกำลังนั่งอยู่ ก็รูปนั่งก็ชัดเจนใช่ไหม
ครับ
คือกำลังมีอยู่อ่ะ กำลังตั้งอยู่ ก็ก็เราก็กำหนดรู้รูปนั่งเพื่อว่าถ้าเราไม่รู้รูปนั่งก็ต้องเป็นเรานั่ง
ครับ
ถ้ารู้ว่าเป็นรูปนั่งแล้วความเป็นเรานั่งมันก็จะไม่มีไปเอง
ครับผม
ค่ะ
ครับ
แต่ใหม่ๆนี่ยังยังเราอยู่นะฮะ
ครับผม
ยังออกไม่ได้หรอก ค่ะ
ขอบคุณท่านมากครับ
ค่ะค่ะสาธุค่ะดีค่ะมีปัญหาถามบ้างหนังสือเล่มไหนคุณ อ๋อแน่แนวอ๋อค่ะค่ะค่ะ ค่ะ อาจารย์อ่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีท่านอาจารย์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ของหนูก็มีพอ สะดวกบ้างไม่สะดวกบ้างพอเป็นไปได้
อ๋อ ค่ะ
รู้สึกว่าสติก็พอมีแต่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ค่ะ
<laughs> สติแข็งแรงเก่งเราจะเฉยไปเลยไหม
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ก็มีเหมือน การสำรวมอย่างที่พูดพูดกันค่ะว่าการสำรวมทางตาเนี่ย มันมันยากก็เข้าใจฮะ
อืม ค่ะ
ทีนี้ ก็ ก็ก็นะฮะก็ก็ศึกษาค่ะก็เรียนรู้อย่างที่ท่านอาจารย์บอกนะคะว่าเราต้องศึกษาเขาทุกรูปแบบเขาเป็นอะไรยังไงนะถ้ารู้ว่านี้
ค่ะ
ไม่ถูกก็หัดสมัยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อค่ะ
แต่ก็พอรู้ตัวก็หัดใหม่ค่ะอย่างบางทีมันก็สงสัยนะคะท่านคะ อย่างกับ ปกติ บ้านหลังที่สองไม่เคยอยู่เลย แต่คราวนี้เพิ่งอยู่เป็นครั้งแรก
ค่ะ ค่ะ
ก็ที่จริงก็เหมือนเหมือนกันทุกหลังนะคะ
ค่ะ
แต่นี้บางทีสิ่งแวดล้อมมันก็ไม่ไม่เหมือนอย่างเช่น
อ๋อ
มีต้นไม้ต้น <laughs> ที่หนูไปสังเกตมันเหมือนที่บ้านก็คิดถึงบ้าน
อ๋อเหรอ
ว่ามีต้นสายหยุดนะ
อ๋อ
มันมีต้นสายหยุดมามันก็ได้กลิ่นหอมดีตอนนี้ก็ไม่ทราบหอมทางไหนอะไรก็ไปมองๆนะคะ
อ๋อเหรอ อ๋อ
ว่ามันมาจากไหนทางไหนก็เห็นแล้วมันอยู่ทางหัวนอน
เหรอฮะ อ๋อ
แล้ว ก็ก็ไม่มีอะไรฮะก็เออเหมือนบ้านเราเลยคล้ายๆอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ คือความรู้สึกที่มามาเนี่ยเหมือนกับที่หัวหินเนี่ยเป็นเป็นบ้านหลังหนึ่งเหมือนกันความคุ้นเคย
ค่ะ อ๋อค่ะเคยเคยชินแล้วไงอาจารย์เคยชิน
ค่ะ ก็จิตใจก็ ก็เหมือนอยู่บ้านนะคะ แต่ก็มีสงสัยว่าเอ๊ะต้นไม้อีกต้นหนึ่ง
อ่า อยู่ที่ไหน
มันก็ใกล้ๆกัน มันก็ใกล้ๆกันใกล้ๆกันกับสายหยุดนะแต่มันต้นใหญ่กว่าใบเหมือนเลย
มันเหมือนบ้านบ้านอาจารย์นนนง คะ ต้นอะไรฮะ
ก็ก็กำลังสงสัยอยู่ว่าใบเหมือนเลยก็พยายามแหงนมองเอ๊ะทำไมมันมีดอกหรือเปล่ามันต้นสายหยุดใช่ไหมทำไมมันใหญ่แค่นี้อะไรอย่างเงี้ย
ต้นสูงสูงใหญ่ๆหรือเปล่า สูงสูงอ่ะ
ฮะ
สูงสูงใหญ่ๆนะฮะ
ฮะ
สูงขึ้นไปเยอะเลย
สูงเลยฮะ
ต้นกระดังงาไทย
เหรอฮะ
ฮ่า
อ๋อแต่ใบเหมือนสายหยุดเลยนะฮะแล้วเขาอยู่ใกล้ๆกันฮะ
และอ๋อ
เขาอยู่ใกล้ๆกัน
และบ้านอาจารย์มีเปล่าบ้านกระดังงาไทยอ่ะ
ไม่มีฮะ
อ๋อนี่เขาต้นกระดังงาไทย
ไม่มีแต่ สงสัยว่าทำไมสายหยุดบ้านเรามันเลื้อยได้แต่ที่บ้านนี้ไม่เลื้อยแล้วก็
อ
อะไรเนี่ยนอกเรื่อ๋งนะนอกเรื่อง
อ ใบมันคล้ายกัน
มันไปสนใจอย่างโน้นซะบ้างนะคะ
อืมค่ะค่ะ
แต่ สำหรับการปฏิบัติ
ไอ้ใบมันก็บางเหมือนคล้ายๆสายหยุดเหมือนกันนะ กระดังงาเนี่ย
แต่ต้นใหญ่นะต้นใหญ่แค่นี้เลย
ถ้าถ้าถ้ากระเวกมันเลื้อยอาจารย์ อาจารย์เห็นต้นกระเวกไม่มีต้นหนึ่งมันเลื้อยแต่ใบมันหนา
ไม่
ต้นมันเลื่อยๆอ่ะมันเลื่อยๆไปตามเนี้ยมันไม่ไม่ตั้งขึ้นมาอย่างนี้หรอก
ไม่ทราบ เนี่ยหนูหนูก็ว่าตัวหนูเนี่ยไม่สำรวมแต่ว่า
ก็ไม่สำรวมมาสิฮะ
ก็ไม่สำรวม
มันก็ไปตามบัญญัตินั่นแหละ
ฮะก็ฮะก็กำลังพูดกันอยู่เนี่ยแต่มันความสงสัยไม่ดูก็ไม่ได้เพราะมัน
อ่า อ่าต้องดูจ้ะ
มันก็ดูจะให้มันเห็นแจ้ง
ให้มัน ให้มันหายสงสัยซะเลย
ฮะก็ก็รู้อยู่ว่าเนี่ยก็เป็นศึกษาเขาเนี่ยตัวของเราเองเป็นอย่างนี้เอง
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็พอรู้แล้วก็ ก็คิดเตือนตัวเองเออไม่ต้องไปสงสัยมันอะไรก็ช่างของมันเถอะ ก็ก็ก็ไม่สนใจแล้ว
อ๋อ
ไม่สนใจแล้วก็ก็มาศึกษาเรื่องของตัวเองเนี่ยอย่างท่านอาจารย์บอกว่าคนเราเนี่ยมันชอบไปศึกษาไปรู้เรื่องของคนอื่นเรื่องตัวเองก็ไม่รู้
ฮะฮะ คนคนเราชอบไปหาคนอื่น
ค่ะหนูก็มาสอนมามาสอนเขาอ่ะก็ก็พอดูได้ค่ะ
อ่า
เอ่อ ก็ที่รู้ว่ามีสติก็เพราะว่า ไอ้การรู้เหตุก่อนเวลาจะทำอะไรก็รู้เหตุก่อนเสมอ
อืมอาจารย์ก็พอรู้ได้นี่
ก็ ก็พอรู้ได้แล้วค่ะ
ฮะฮะ
ก็รู้สึกว่าอันนี้มันก็คุ้นเคยเหมือนกันนะมันก็ทุกครั้งส่วนใหญ่นะฮะ
ฮะ
ล้างหน้าแปรงฟัน เข้าห้องน้ำอะไรเนี่ยเขาอาบน้ำอะไรเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะรู้เองเลยนะ
ฮะ ฮะฮะ
ก็ ก็ได้แค่เดิมๆนะฮะ ก็ย่ำๆอยู่แถวนี้ค่ะ
อ๋อ ฮะ
แล้วก็สำหรับ การเปลี่ยนอิริยาบถอิริยาบถการใส่ใจทุกข์ก็พอเป็นไปได้ค่ะส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเผลอเผลอเหมือนกันมีเผลอมีฟุ้งค่ะแต่ก็
อ๋อ อืม
เผลอรู้สึกจะน้อยตอนนี้
อ่า
แต่ถ้าถ้าเผลอกรณีที่นั่งเก้าอี้จะลุกไปเลย
อืม
แต่ถ้านั่งกับพื้นไม่มีเผลอ
อืม
เพราะว่าค่อยๆทำมันปวดแล้วค่อยๆลุกค่ะ
<laughs> มันก็ค่อยลุก <laughs> พอนั่งเก้าอี้มันลุกง่ายนะแป๊บไปเลย
ค่อยๆลุกค่ะ ก็ ฮะเก้าอี้มันลุกง่ายฮะ
<laughs>
เวลานั่งก็ไม่ค่อยเผลอเท่าไหร่
อ่า
ฮะ ที่เท่าสังเกตนะ
ไอ้ไอ้เวลานั่งกับพื้นปรากฏทุกชัดดีด้วย
ฮะใช่ฮะเพราะว่าสาวน้อยนะฮะ
อ่า
สาวเหลือน้อย
<laughs> สาวน้อย
ก็การปวดเมื่อยก็ ก็รู้ว่ารูปเป็นทุกข์จริงๆเลยค่ะรู้สึกหนูก็เมื่อยปวดอะไรอยู่บ่อยๆปวดหลังปวดแข้งขาอะไรนะรู้สึกมีมากแล้วมีเป็นส่วนใหญ่นะ
อืม อ่า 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 อื
รู้สึกปีนี้ มีอาการปวด <laughs> ถึงไม่อยากให้อ้วนมากเพราะอ้วนมากแล้วทำให้ แข้งขาไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ ก็ดีอาจารย์นวลนงค์กับอาจารย์สุพิษไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่หรอก
ค่ะ
เนี่ยถ้าอ้วนมากๆทุกข์มากกว่านี้
ค่ะ
ลุกยากนั่งยากลุกก็โอยนั่งก็โอย
ก็เหมือนเข้าใจค่ะเวลา
ค่ะ
ที่อาจารย์พูดทุกอย่างนะรู้สึกว่าเข้าใจแต่ว่าการจะปฏิบัติได้หรือไม่ได้นั้นก็
ค่ะ อืมอีกเรื่องหนึ่งแต่ไม่ได้เราก็ไม่ผิดเนี่ยเรารู้ว่าอันนี้ไม่ใช่มันก็ไม่มันก็แล้วกันเท่านั้นเองไม่
อีก <laughs> ก็พอ ค่ะ ค่ะ ก็ ก็เตือนตัวเองว่าเป็น
ไม่ใช่เรารู้ผิดผิดเอาไว้ก็ไม่ถูก
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ก็ศึกษาเข้าไปเรื่อยๆค่ะก็ได้แค่นี้
อ่าก็ดีแล้วล่ะอาจารย์เราก็มีหน้าที่แค่นี้เอง
ค่ะแล้ว
แต่ถ้าสังเกตดีเราก็รู้ได้ได้ง่ายหน่อยถ้าเราขาดสังเกตเราก็รู้ยากหน่อย
ค่ะ ค่ะ ก็รู้สึกฮะอบอุ่นฮะที่มาอยู่ที่นี่แล้วก็
ไม่เป็นไร
มีบุญเป็นคนมีบุญนะ
เขามีบุญ
เพราะว่าอยากจะเชิญชวนท่านทั้งสองเนี่ยว่า มีบุญนะที่ได้มาที่นี่
เอาไมอ่ะ
เพราะว่าที่นี่ปกติมันไกลด้วยแล้วก็ท่านอาจารย์ได้เป็นแบบประกาศโฆษณาอะไรนอกจากลูกศิษย์ลูกหาจะบอกกล่าวกันต่อๆไปนะ
มีบุญอะไร
ค่ะท่านดูแลทั้งเรื่องจิตใจแล้วก็อาหารแล้วก็ ทุกๆเรื่องเลยค่ะ ที่นี่สะดวกค่ะแล้วก็ถูกเข้าใจว่าถูก
ค่ะ
<laughs> เป็นสัมมาทิฏฐิ
<laughs> ก็เราก็มาทำความเข้าใจถูกให้
ค่ะ
ถ้าจะรู้ว่าถูกหรือผิดน่ะเราพิสูจน์ที่ตัวเรา
ค่ะ
ไม่ได้พิสูจน์ที่บัญญัติพิสูจน์ที่คำพูด
ค่ะ แล้วธรรมะของท่านนี่เป็นแบบว่า
ที่พูดมานี่ทวนตัวเรามีหรือเปล่า
ค่ะธรรมะของท่านนี่พิสูจน์ได้เป็นของจริงค่ะ
อ่าพิสูจน์ได้ของพระพุทธเจ้า
ของพระพุทธเจ้าค่ะ
อ่าคำสอนของพระพุทธเจ้าพิสูจน์ได้ทุกข้อทุกคำ
ค่ะ
ไม่ใช่ลมๆแรงๆถ้าพิสูจน์ไม่ได้ก็ไม่เชื่อเป็นคำสอน
ค่ะ แล้วที่ว่า ค่ะ พิสูจน์ได้แต่ยังอยู่อีกนานนี่เราก็
อ๋อก็ค่อยพิสูจน์ไป
เราก็รอนานนะอย่างเช่นว่าพระพุทธเจ้านะคะ ยังมีชีวิตอยู่อ่ายังไม่ใช่มีชีวิตอยู่ไม่มีขันธ์ก็จริงไม่มีขันธ์แต่ว่ายังมีกายธรรมอยู่
อ๋อกายธรรม
มีกายธรรมอยู่
อันนั้นก็เรื่อง
ยืนยันแล้วมีกายธรรมอยู่
<laughs> กายกาย
ก็ไม่ทราบว่าเรายังพิสูจน์ไม่ได้เราก็เชื่อที่เราพิสูจน์ได้
ค่ะ
ว่าท่านปรินิพพานแล้วขันธ์ท่านก็ไม่มีแล้ว
เราเราต้องรู้หลักตำรารู้รู้ปริยัติ เราถึงจะพิสูจน์เราถึงจะเชื่อได้
ค่ะ
ถ้าเราไม่มีปริยัติเป็นพื้นเราก็เชื่อเชื่อเชื่อลำบาก
ค่ะ ค่ะ อันนี้ของ
สมาธิฐิเราไม่เกิด
ค่ะอันนี้เข้าใจว่า เป็นสมาธิฐิตัวเองเข้าใจอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
คิดว่าเป็นสมาธิฐิแล้วก็เราพิสูจน์ได้ธรรมะของพุทธเจ้าท่านพิสูจน์ได้
ค่ะแค่เนี้ยเราเผลอกับเราไม่เผลอเราก็ได้แล้ว
ค่ะ
บางทีลุกไปเลยไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
อ่าบางทีก็รู้แฮะ
ค่ะ
เอออย่างเงี้ยเราพิสูจน์ได้ใช่ไหมอย่างนี้ที่รู้เหตุก่อนเนี่ยคือสติเนี่ยเราก็จะรู้ได้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไอ้ที่เราเผลออยากลุกก็ลุกไปเลยเนี่ยอย่างคุณจำเนียนเล่าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีสติอ่ะ
ค่ะ
ก็ไม่มีก็ได้มันก็ลุกได้เหมือนกัน
ค่ะ
<laughs> เดินได้ด้วย เราก็จะได้พิสูจน์ได้ไงฮะเพราะงั้นของจริงเนี่ยเราจึงต้องรู้ให้ตรงกับความเป็นจริงของเขาก็ก็ถูกต้องถ้าเรายังรู้ไม่ตรงก็ยังไม่ถูกก็ไม่เป็นไร
หนูค่ะ ค่ะ หนู
เราก็รู้ผิดกันมาตั้งนานแล้วชีวิตเราอะนะฮะ
ค่ะ
เรามารู้ได้รู้ถูกบ้างนิดหน่อยก็นับว่าเป็นบุญแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
สติต่างก็ไม่มีสติอย่างไรเอาหนูก็พอพอนิดหน่อย
ค่ะค่ะเผลอสติกับมีสติใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ก็รู้แค่นี้ <laughs> รู้ได้แค่นี้
ค่ะ ค่ะ
พอพอเป็นไปได้
ค่ะดีละอาจารย์แค่แค่นี้ก็ดีแล้ว
ก็มีผิดผิดก็มี ค่ะ แค่นี้ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ค่ะโมทนาสาธุ อ๋อ
กราบสวัสดีค่ะ
ที่ว่าเพิ่งมา
ค่ะอาจารย์ยังไม่มีอะไรอะค่ะ ยังฟุ้งเยอะอยู่อะค่ะ
เออ ยังฟุ้งเยอะอยู่ไม่เป็นไรอย่าทำกรรมฐานก็แล้วกัน
ค่ะ
อ้าวคุณตำรวจอ้าวแล้วไปไหนเมื่อกี้เอาเอามาตรงนี้มาตรงนี้
ค่ะ
เอาคนสุดท้ายได้ได้ได้ ไม่มีอะไรนะ
ค่ะค่ะ
ที่ว่าได้ฟังเยอะเลยนะ
ค่ะ ให้พี่สำรวยแล้วกันค่ะ
เออดีแล้วลูกดีแล้วลูกดีแล้ว เป็นไงคุณสำรวยสะดวกไหมคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
นมัสการท่านอาจารย์
ค่ะค่ะ
มาที่นี่หกวันหกวัน
อ่าฮะ
วันนี้วันที่เจ็ดนอนมาสักหกวันครั้งประมาณ
เหรอ เหรอฮะ
มาแรกๆนะเอาของเข้ากุฏจัดของเสร็จ จิตใจเอ่อจิตใจดีมากเลยค่ะตามรู้
อืม
พอ
สะดวกเลย
พอพอจะไปอาบน้ำก็รู้สึกเหนียว เข้าห้องน้ำอาบน้ำก็รู้เอ่อ อิริยาบถของตัวเองดีจนกระทั่งเปลี่ยนเสื้อผ้าเข้านอนก่อนนอนก็มีความรู้สึกปวดหลังด้วยซ้ำเข้าเอนนอนหลัง
อืม
ตื่นขึ้นตื่นขึ้นมาระหว่างที่นอนอ่ะ ก็ไปรู้ที่ปวด
อืม
ตะแคงไปแก้ปวด ความรู้สึกก็ตามไป
อืม
เป็นอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะตื่นทีไรก็มารู้ที่ตัวทุกครั้ง
อืม
จนกระทั่งตื่นขึ้นมา
สะดวก
เช้าขึ้นมาก็เป็นไปปกติส, สำรวมง่าย ว่าง่าย
อืม
คล่องตัว คล่องที่ความรู้สึก คล่องที่การไปรู้ปวด
อืม
คล่องในการแก้
อืม
ก็มีความรู้สึกดีใจว่าสะดวกดี
อืม
แต่พอคืนที่สอง
อืม
พอ แรกๆก็ดูดีพอไปนอนปรากฏว่ามีความรู้สึก เหมือนอาการที่บ้านครับเดี๋ยวนี้อายุมากหรือไงไม่ทราบบางคืนจะนอนไม่หลับ เวลานอนไม่หลับเหมือนเหมือนเราจะตาค้างกันน่ะ มันมีอารมณ์ความเฉยๆจะนอนก็ไม่นอนจะอะไรก็ไม่นอนเป็นค้างๆอาจารย์นะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าสุขภาพเราอายุมากแล้วอ่ะ หรือว่าเป็นเพราะกรรมฐานก็ไม่สามารถจะตัดสินเองได้ ก็ คิดว่า ก็ดูไปเอาความรู้สึกไปข้างๆตัวเหมือนเอาข้างๆตัวคล้ายเป็นเสียงอ่ะเสียงนกเสียงอะไรก็รู้ไปอ่ะความรู้สึกก็ไปรู้ที่เสียงอ่ะแหละ รู้ยังไงเขาก็ไม่หลับอาจารย์จนรุ่งเช้าเลยลุกขึ้นมาโผเพ โอ้ปีความรักตัวขึ้นมากเลย ยานอนหลับก็มีก็เลยสัญญาตัวเองว่า ถ้าเป็นอย่างเงี้ย พรุ่งนี้ต้องกินยาแน่นอนเลย คราวนี้ตอนกลางวันก็พอ
ใช่ ไอ้นี่มันคงมีเหตุนะคุณเนี่ยที่นอนไม่หลับเนี่ย
ค่ะ
แต่
คิดว่าต้องมีเหตุ
คุณไม่รู้เหตุเอง
ค่ะ คือตัวเองยังเข้าตัวเองไม่ถูก
คุณ คุณสงบมากเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันเฉยเกินไปเฉยเกินไปไหมเฉยกับรูปนอนอ่ะเฉย
ที่ตึกสามเนี่ย
สบายเฉย
ก็ไม่เรียกว่าสบาย
ก็ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
ไม่สบายหรอกค่ะ
ไม่งั้นก็ห่วงเป็นห่วงห่วงจะดู
ไม่ห่วงดูเพราะว่าเคยมีประสบการณ์แล้วว่า
อืม
แรกๆที่มาฝึกครั้งแรกอ่ะ
อืม
ห่วงกรรมฐานไงนอนไม่หลับ
อ่าห่วงกรรมฐานนอนไม่หลับ
ฮะก็ ท่านอาจารย์ก็บอกว่าอย่าไปห่วงกรรมฐาน
อืม
ดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็หลับ
อืม
อ่าเราก็ทำอย่างนั้นแหละ
อืม
ก็ดูไปเรื่อยๆเขาก็เรื่อยจริงๆอาจารย์แล้วเขาก็ไม่หลับ
นี่มันสงสัยว่ามันจะมันจะมันจะนิ่งไปอ่ะมันจะนิ่งเกินไปสงบเกินไป
จะพูดว่ากุฏนั้นนะไม่มีเสียงก็ไม่ใช่ไม่ไม่กุฏนั้นไม่สงบ
ไม่
ไม่สงบ
อืมไม่ไม่ใช่ไม่
รับได้รับได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีมีไม่ใช่ไม่จะไม่รู้เสียงหรอกมันสงบมารวมอยู่ที่ใจแต่
จิตจิตตัวเองถ้าจะเป็นก็เป็นที่จิตตัวเอง
ฮะ ก็นั่นน่ะสิก็จิตนะสิแหมจะเป็นกับใครที่อีกล่ะก็เรื่องของจิตทั้งนั้นแหละคุณก็
ทีนี้บริหารไม่ได้เลยอาจารย์
เรามาอบรมจิตใจเราก็พลิกเนื้อพลิกตัวสิคะ
พลิกค่ะพลิกพลิกก็แล้วอะไรก็แล้วนะมันก็ จนกระทั่ง
ลุกขึ้นไหมลุกขึ้นไหม
ลุกขึ้นมาเออเอ๊ะ เอาวิชาความรู้มาใช้
อืม
ดื่มนมอะไรสัก พอดีมีน้ำขิงอะ
อ่า อ่า
เปิดน้ำร้อนเข้าแล้วก็น้ำขิงใส่ในแก้ว
อ่า อ่า
แล้วก็ดื่ม
อ่า
ดื่มแล้วก็เอาละไปนอนเขานึกว่าเขาจะช่วยตัวเองได้เขาก็ไม่ได้เขาไม่หลับ
อ่า ไม่หลับอืมมันยังมีอะไรอยู่
ไม่หลับก็เลย หันหายานอนหลับ
แล้วกินยาเหรอ
กินยาแล้วก็หลับ
อ๋อ
ตื่นเช้ามาก็ รู้รู้สึกที่ตัว
คุณสังเกตนะมันไปรวมมาเปล่าจิตมันไปรวมอยู่ที่ใจอะไปรวมอยู่หรือรวมลงที่รูปก็ได้รวมอยู่ที่ใจก็ได้
คิดว่าไม่รวมที่ใจอ่ะถ้าจะรวมก็
มันถ้ามันไม่มีอันนี้มันไม่น่าจะนอนไม่หลับนะคนเราอ่ะ
มันรวมที่รูปมากกว่า
เออนั่นแหละไม่รวมที่หนึ่งที่ใดก็แล้วแต่รวมที่รูปก็ไม่ยังไม่เป็นไร
รวมที่รูปคือ
รู้ง่ายกว่า
คือก่อนจะนอนอ่ะเอาความรู้สึกไปรู้ที่
ที่รูป
ข้างๆตัว ใครข้างๆตัวมันระหว่างเสียงอ่ะกึ่งเสียงกับกึ่งตัว
นั่นแหละจัดเนี่ยตรงเนี้ยจัดเนี่ยตรงเนี้ยจัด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 กรรมฐาน
ตัวมันจะไม่มีเสียงฮะ ค่ะ
ธุระก็มีชัย
อ่านั่นแหละเอารู้รู้ที่เสียงค่ะ
อ่า
จัดให้รู้ที่เสียง
อืม
จัดให้รู้ที่เสียงเลย
ทำไมจะต้องไปรู้ที่เสียงประโยชน์อะไร
ก็ก็
จำเป็นอะไร
ก็ มีมีความรู้สึกว่าตื่นมาโดยมากเรารู้รู้ที่ รู้ที่เสียงแล้วก็รู้ที่ตัว มัน
ก็นั่นเขารู้ของเขาเอง
นะคะรู้เขาเองอ่ะก็มีความรู้สึกว่าก่อนนอนก็เอาความรู้สึกไปรู้ที่เสียงอ่ะ
อืมคุณอย่าทำอย่างนั้น คุณนอนคุณก็เอาความรู้สึกไปรู้ที่รูปสิแต่รู้สึกผิดก็ได้ถูกก็ได้ตรงนี้สิคุณต้องศึกษา อันเนี้ยคุณไปรู้ที่รูปนะไปรวมที่รูปนะทำให้คุณนอนไม่หลับ คุณจัดแจงเขาตั้งแต่ตอนตอนต้นละตอนนอนละคุณอย่าไปทำอย่างนั้น ฮะคุณอย่าทำอย่างนั้น ไปรวมอ่ะจิตที่รวมกับจิตที่เป็นปกติธรรมดาคุณสังเกตน่าจะได้แล้วนะคุณอ่ะ
เอ่อถ้าจะคิดว่ารวมที่ใจไม่ใช่
ไม่ใช่รวมที่ใจอะละรวมที่รูปนี่แหละแต่ว่า จิตที่รวมกับจิตที่ไม่รวม จิตที่รวมเนี่ยมันจะ ช้าต่อการรู้อารมณ์ ภายนอก ถ้าจิตที่ไม่รวมเนี่ยมันจะไวต่อการรับอารมณ์ภายนอก
เข้าเข้าเข้าใจค่ะอาจารย์แต่ว่ามันไม่ไปเนี่ยอาจารย์มันมันมันไม่ไปอ่ะ
อ่า นาว ว่าแล้ว
มันเฉยเลย
นั่นแหละใช่แล้วใช่แล้ว
ทีนี้มันไม่ไม่มีปัญญาแก้ด้วย
และนี่ เอาก็คุณก็ไม่มีปัญญาแก้คุณก็ลุกขึ้นไปเดินได้อะไรซะสิฮะล้างหน้าล้างตานั่นแหละไปกินเกินอะไรแต่อะไรซะก็ดีแล้วอ่ะก็ยังไม่หาย มันก็ยังเป็น
เลยกินยานอนหลับไปค่ะ
นั่นเลยสิอย่างนั้นคุณคุณอย่ารวมสิคะคุณอย่าไปรวมคือจิตที่รวมเนี่ยของคุณเคยเป็นอยู่ไงล่ะสงบอ่ะ เคยสงบอยู่เคยเป็นมากๆด้วยตอนนี้เริ่มเริ่มมีเนี่ยหลายวันเขาเริ่มมีเมื่อคืนเหรอฮะ หรือเมื่อคืนก่อน
เมื่อคืนก่อน
อ๋อเหรอฮะคุณคุณอย่ารวมคุณต้องสังเกตสิคะจิตที่รวมกับจิตที่ธรรมดาธรรมดาที่ไม่รวม รวมที่หนึ่งที่ใดก็มีอาการได้ รวมที่ใจนะยิ่งหนักกว่ารวมที่รูปอีกรู้ยากด้วย
แล้วบริหารโดยเปลี่ยนอิริยาบถซะ
ฮะ ค่ะคุณควรจะสังเกตเวลาคุณดูนะ
ลงมาเดิน
คุณควรสังเกตอย่างนี้นะคะเวลาคุณดูไอ้ที่เรามาบริหารนี่มันจำเป็นแล้วถ้าไม่จำเป็นเราก็อย่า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 ต้องบริหารเลยคือเราดูเวลาที่เราสังเกตเวลาที่เรานอนนั่นแหละ เรารู้สึกอย่างไรอันนี้คุณก็บอกอะไรเมื่อกี้คุณเอา
รู้สึกเขาเฉยๆ
อืมนั่นแหละ
รู้สึกเฉยๆ
มันต้องมีเหตุมาแล้วคุณถึงจะมานอนใช่ไหมไอ้เหตุนั่นน่ะเป็นความจำเป็นแล้วเวลาคุณมานอนคุณก็ไม่ต้องทำอะไรก็สำรวมอยู่เฉยๆแล้วคุณก็หลับไปก็ได้แล้วไม่ต้องดูก็ได้นี่นะ ไม่จำเป็นหรอกเรารู้อยู่เฉยๆรู้ตัวเฉยๆเขาก็หลับได้แต่นี้ไม่ใช่อย่างนั้นสงบแล้วก็มันก็จับอารมณ์ไว้มันก็เลยหลับไม่ลง ค่ะอันนี้มันละเอียดนะคุณเข้าใจยากแต่คุณก็ควรจะเข้าใจได้แล้วนะเพราะว่าคุณมีอาการแบบนี้มาแต่นานแล้วอ่ะ คราวก่อนเป็นมากกว่านี้
แต่แต่ กรรมฐานทุกครั้งที่อยู่ได้ครบเดือนน่ะ
ค่ะ
นอนหลับทุก ไม่หลับสักวันเดียวได้
ไม่หลับมันก็เพลียที
แต่ว่า ค่ะแต่ว่าในในในเดือนหนึ่งไม่หลับวันหนึ่งก็ไม่เป็นไรใช่ไหมฮะแต่นี่เป็นชักซ้อนกันสองวัน
ก็ก็ใจมันผิดนะมันก็เลยไม่หลับ
ค่ะเนี่ยเราเลยทำให้มีปัญหาเลย
แต่เมื่อคืนนี้ไม่เป็น
ค่ะ
เมื่อคืน
เมื่อคืนเป็น
อ๋อเมื่อคืนก็ยังเป็น
เมื่อคืนทานยาเม็ดหนึ่ง
อ๋อทานยาไว้เลยไม่เป็น
ค่ะ
คุณคุณอย่าใจใหญ่รวมดิคุณต้องสังเกตที่เขาเวลาดูรูปนอน ขอขอให้ถึงความจำเป็นซะก่อนคือมีทุกข์จำเป็นแล้วจึงนอน
คือคือ ให้มีเหตุก่อนใช่ไหม
ค่ะมีเหตุซะก่อนแล้วคุณสำรวมในการนอนแล้วคุณไม่ต้องดูก็ได้ แน่นอนเฉยๆไม่ต้องดูรูปก็ได้จิตเขาเขานั่นอยู่แล้วจิตเขาเขาเขาเป็นอยู่แล้วเขาสำรวมเป็น
ให้รู้เหตุแล้วก็ไม่ต้องไปไปดูใช่ไหมฮะ
ค่ะไม่ต้องดูก็ได้
ไม่ต้องดู
ก็ไม่ต้องใส่ใจรูปนอนก็ได้
ไม่ต้องใส่ใจ
ค่ะก็ได้ ก็ได้เขาจะได้หลับ ถ้าไปใส่ใจแล้วเขาจะไปรวมกันที่รูปถ้าเขาไม่หลับ รับรองว่าพรุ่งนี้คืนนี้หลับ <laughs> ค่ะ
จะลองไปศึกษาดู
<laughs> หมดแล้วฮะหมดแล้วนะฮะ เอ่อหมดแล้วก็ขออนุโมทนานะฮะได้ไป รับปิ่นโตทานข้าวกันได้ทีสาธุขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ขอให้ทุกท่านได้มาปฏิบัติธรรมกันได้บ่อยๆนะคะมีสติมีปัญญานะคะ สาธุ